กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมไบเลอร์อีกแล้วนะครับ และเราอยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วนะครับ เอาล่ะ ต่อจากคลิปแรกนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมแนะนำ deck มิวทูไปเนี่ย ซึ่งก็เรียกได้ว่าผมรู้สึกได้ว่ามันยังมีอีกหลาย deck เลยนะครับ ที่ผมอยากแนะนำคุณผู้ชมให้ได้แบบไปรู้จักกันก่อนที่เกมจะเปิดตัวเต็มในวันที่ 30 ตุลานะครับ ที่กำลังจะเปิด Global Launch นะครับ และ deck ต่อไปที่ผมจะมาแนะนำก็คือ deck นี้ครับ deck นี้ครับ deck ไคริวนั่นเองนะครับ เป็นไคริวน้ำไฟฟ้านะครับ ก็เป็น deck ทั่วไปของไคริวนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มจากการแนะนำไพ่ของ deck นี้อย่างไคริวก่อนเลยนะครับ ไคริวเป็นการ์ดโปเกมอนร่าง 2 เลือด 160 ธาตุมังกรนะครับ มีท่าโจมตี 1 ท่าก็คือ Draco Meteor นะครับ ใช้ 1 Energy น้ำสายฟ้าแล้วก็ธาตุขาวอีก 2 นะครับ ธาตุอะไรก็ได้ ความสามารถของท่านี้ก็คือเขาจะโจมตี damage ทั้งหมด 50 damage แบบสุ่มให้กับโปเกมอน 4 ตัวของศัตรูนะครับ ซึ่งรวมถึงไม่ว่าจะเป็นใน bench หรือว่าบนสนามต่อสู้ด้วยนะครับ
ตรงนี้ผมมาอธิบายให้ละเอียดอีกทีนึงนะครับ ก็คือความสามารถของไคริวเนี่ย จะเมื่อกดใช้งานนะครับ จะทำ damage 50 ใส่โปเกมอนทุกตัวบนสนามศัตรูนะครับ 4 ครั้ง ซึ่งก็คือมีโอกาสที่จะโดนตัวหนึ่งโดนแบบ100 150 หรือ 200นั่นเองนะครับ ก็มาอธิบายให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าในคลิปจริงเนี่ยผมอธิบายค่อนข้างจะงงไปหน่อย ตอนนี้ผมไปอ่านให้เคลียร์มาแล้วนะครับ ก็นี่จะเป็นความสามารถจริงๆของไคริวนะครับก็มาอธิบายใหม่ครับ
เองนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการ์ดพวกมาเสริมให้ deck นี้มีที่ว่างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไอปลาตัวนี้ครับ ซึ่งมีความสามารถบอกว่าเมื่อมันโจมตีครั้งที่สองถ้ามันโจมตีตัวที่แบบเลือดไม่เต็มเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ท่าโจมตี60นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของฟรีเซอร์นะครับ เป็นฟรีเซอร์ EX ก็คือเอามาใส่เป็นเวลาที่เราไม่สามารถevolution ร่างของไคริวได้นะครับ จะใส่เป็นตัว damage รองนั่นเอง ส่วนที่เหลือก็เป็นโปเกมอนสายฟ้าอะไรก็ได้เลยครับ เลือกเอาเลย ส่วนการ์ดของ item ก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ จะเป็นของสามัญก็เป็น X Speed ครับทำให้เราสามารถหนีได้อย่างรวดเร็วขึ้น โปเกบอลครับไว้ search มอนพื้นฐาน search พวกเป็นราทีนี่ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นตัวของฟรีเซอร์ก็ได้เหมือนกัน Red Card ครับ เอาไว้รีมือศัตรูนั่นเอง งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ จั่วการ์ด2ใบทุก deck ต้องใส่อยู่แล้วซาคากิครับ เอามาใส่เวลาแบบเราต้องการจะเร่ง damage ถึงขีดสุดครับ เราก็สามารถใช้ใบนี้เพิ่ม damage ได้อีก10นั่นเอง ซาบรีนาครับก็คือเป็นการ์ดที่เอาไว้เวลา เราใช้การ์ดใบนี้เราสามารถให้ศัตรูเนี่ยเลือกสลับโปเกมอนบน bench ขึ้นมาบนสนามต่อสู้ได้เองนะครับเป็นการ์ดปั่นป่วนนั่นเอง หลักๆ deck ก็จะมีประมาณนี้ครับก็จะเน้นจัดธาตุน้ำกับไฟฟ้ารวมกันเป็นหลักนะครับ ส่วน gameplay จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยนะครับ เอาล่ะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยสำหรับตาแรกนะครับ เอาล่ะเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเจอ deck อะไรกัน เอาเฮ้ยโหลดแล้วโหลดแล้วกำลังจะพูดเลยโหลดเร็วๆอ่ะ ผมได้เริ่มหลังนะครับตานี้ ฟึบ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  โอ้เปิดมาด้วยมินิริวเลยครับได้อยู่ แถมแบบร่างแบบพัฒนาเต็มมือเรียกว่ามือสวยครับตานี้มือค่อนข้างสวยเลย เจอกับอุ้ย deck มืดแต่ว่ามีลิซาดอนด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องคอยดูกันนะครับ โอ้แล้วมาเป็น Fire EX นะครับโอ้โห ลิซาดอนชัวร์งานนี้ เข้า turn จั่วครับได้เป็น X Speed นะครับ เปิด Energy เป็น Energy น้ำครับใช้โปเกบอล search ไปก่อนนะครับ search มาเป็น Freezer EX นะครับ ใช้โปเกมอน search ดีครับรีดการ์ดในกองนะฮะ ได้เป็นปลามาครับ ลงปลาครับ เอายังไงยังไงช็อตนี้ ติดจี้ให้ใครครับติดเราจะติดจี้ให้ใครคิดก่อนคิดก่อน ติดจี้ให้เป็นดาทินี่ครับ ใช้ X Speed นะครับลดค่าหนีลง1แล้วเราหนีดาทินี่ครับ เราปาขึ้นไป เอาละ เหลือฟรีเซอร์บนมือครับเราลงฟรีเซอร์ไปเลย โอเคแล้วจบ turn ไปเลยครับทำอะไรไม่ได้แล้ว turn นี้ turn หน้าก็รอเปลี่ยนร่างครับ โอ้โห เจอลิซาดอนเรียกว่างานหยาบครับแล้วงานวิจัยศาสตราจารย์มาต่อครับจั่ว2ใบ เขาคิดอยู่แล้วมาเป็น EVO ครับ EVO มาเป็นตัวนี้ทำให้ติดพิษนะครับแล้วทำให้ปลาเราติดพิษนะครับตานี้ เรียกว่าโปเกมอนเราต้องสับเปลี่ยนกันหลายรอบครับเพื่อรักษาพิษ แล้วเขา EVO มาเป็นลิซาโดครับ ติด Energy Fire EX ครับ แล้วเข้า turn ผมครับเข้า turn จั่วได้เป็น X Speed อีกใบหนึ่งครับโอเคครับ ทำการเปลี่ยนร่างก่อนเลยครับ เป็นร่างที่1ครับ ใส่จี้น้ำครับ จากนั้นเราใช้ X Speed แล้วครับเราฟรีเซอร์ขึ้นไปเพื่อรักษาพิษไปก่อนนะครับ รักษาพิษ เอาฟรีเซอร์ขึ้นครับ โอเค จากนั้นเราทำอะไรไม่ได้ครับจบ turn เข้า turn สตูครับ turn จั่ว ชุบชุบชุบจะเล่นยังไง เป็นงานวิจัยศาสตราจารย์ครับจั่วเพิ่ม2ใบ
คิดซี่คิดซี่ ทางนี้ผม เหลือเป็นไคริวใบสุดท้ายบนมือนะครับตอนนี้บอกเลยว่าจี้ไฟฟ้ายังไม่มานะครับถ้าดูจาก ล่างขวาจี้ไฟฟ้ายังไม่ขึ้นครับ แล้วฟรีเซอร์เราติดพิษนะครับจาก ability ของไอตัว ที่อยู่บนสนามครับ โอเค โอ้แล้วมาเป็นแบบลิซาดอนสีทองครับลิซาดอน EX สีทอง แหมทรงนี้ เรียกได้ว่าแสบตากันทั้งสนามครับ แล้วเข้า turn เรามาแล้วครับจั่วเลยโอ้โหอันนี้นี่ข่มขวัญกันหรือเปล่าครับเนี่ย ได้เป็นใบแดงครับแล้วอีโวเลยครับเป็นไคริว อีโวมันไคริวครับแล้วติดจี้น้ำไปครับแล้วจี้ไฟฟ้าเราจะมา turn หน้าครับเราพร้อมเล่นเลยไคริวครับ จากนั้นใช้ red card ครับรีมือเขา ชึบชึบชึบรีมือ ฉัน ฟรีเซอร์เราคงติดพิษอยู่ครับแล้วเราจบ turn เข้า turn ศัตรูจั่วครับ ดูซิว่าเขาจะเล่นยังไง แต่ว่าแบบ ตัว มันชื่ออะไรนะมาตาโดกันหรือเปล่าตัวที่อยู่บนสนามนะครับ มันหนีสามครับมันหนียากตัวนี้ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาหรือเปล่าเราก็ต้องคอยดูกันนะครับ ใช้โปเกบอลมาครับ search มา เอาล่ะ นายน่ะหนีสามแล้วนายจะหนียังไงไอ้เพื่อนยาก คิดอยู่ครับ หนีสามนี่ค่อนข้างจะหนียากนะครับใช้ XP 2ใบยังไม่พอแล้วลงมาเป็นฮิโตคาเงะอีกตัวหนึ่งครับ และใช้เป็น ability ครับติดพิษมาต่อ ก็ติดพิษไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า ไคริวเราใกล้จะพร้อมแล้วครับ ช็อตนี้ฟาร์มมาเติมมาเยอะครับไคริว เข้า turn จั่วครับและเป็นซาคากิครับเก็บไว้ก่อน ติดจี้ไฟฟ้าให้ไคริวครับ แล้วเราเซตอีกแป๊บเดียวครับรอให้ฟรีเซอร์หนีลงมาได้นะครับเราจะเอาไคริวขึ้นไปกระทืบเขากัน นะ โอเคครับเข้า turn ศัตรูไปแล้ว ศัตรูจะทำยังไงกับ ไอ้ค่าหนีสามของเขา ใช้ XP 2ใบก็ลดไปแค่2ครับ โอเคเขาติดจี้ไฟให้ลิซาดอนเพิ่มครับเป็น3จี้แล้วครับตอนนี้เกือบใช้ท่าใหญ่ได้แล้ว แต่ว่าจี้หนี3จะหนียังไงครับแล้วเลือกที่จะติดพิษมาต่อครับ ability แล้วก็ติดพิษมาต่อครับแล้วเข้า turn แล้วครับเข้า turn จั่ว เป็นไฟฟ้านะครับ ทำการติดจี้น้ำให้ฟรีเซอร์ครับเอาเดี๋ยวเตรียมไว้หนีนะครับ แล้วก็ ลงตัวไฟฟ้าไปครับทำอะไรไม่ได้แล้วครับก็จบ turn ไป เอาละเข้า turn ศัตรูครับ จะหนียังไงครับ มันหนี3จี้ครับ มันหนียาก เขาจะหนียังไงก็ต้องมารอดูกันนะฮะ แล้วติดจี้ให้ลิซาดอนอีกครับ เป็น4จี้นะฮะใช้ท่าใหญ่ได้แล้ว Crimson Storm 200 damage ยังไงดีครับ ยังไงดี ยังไงดีครับ ยังไงดีช็อตนี้ ยังไงดีครับ ยังไง แล้วใช้แก๊สล็อกมาต่อนะครับ ติดพิษมาต่อรัวๆแต่ turn หน้าเจ้าก็จะเจอไคริวสุดโหดของข้าพเจ้าแล้วยังไงล่ะ แล้วงานวิจัยศาสตราจารย์ขึ้นมาครับ ก็ใช้ไปเลยแล้วกันจั่ว2ใบครับ เป็นราทินี่ครับกับงานวิจัยศาสตราจารย์โอเค ใส่จี้ฟิเซอร์ EX ครับ แล้วให้ฟิเซอร์ EX หนีครับ เอาไคริวของเราขึ้นไปฮะ พร้อมแล้วครับ พร้อมกระทืบกดไปเลยครับดาโกเมเทโอครับ สุ่มกระจาย damage 50ลิซาดอนตัวหลังโดนไปถึง100 damage นะครับไฟเยอร์โดนไป50และมาตาโดกัสโดนไปอีก50นะครับ ขนาดนี้ครับลิซาดอนยังไม่ได้ทันทำอะไรนะฮะเลือดหายไปแล้วครับเกินครึ่ง เขาทำให้เราติดพิษมาต่อนะครับแต่เขาหนีไม่ได้นะครับยังหนีไม่ได้อย่างนี้เขาแย่เองหรือเปล่า ใช้เป็น potion มาครับ heal ไว้กับลิซาดอนฮะ ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรครับเพราะว่าโดนอีกรวมๆ100 damage เขาก็ตายอยู่แล้วครับเก็บ potion ไว้ไป heal ตัวอื่นอาจจะดีกว่าครับหรือเปล่าอย่างนี้ กลับไปเก็บไป heal ให้ไฟเออร์ EX จะลดความเสี่ยงได้มากกว่านะครับผมว่าอันนี้ผมคิดนะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเขาจะทำยังไงแล้วเป็นติดจี้ให้มาตาโดกัสครับ จะตีเลยไหมจะตีเลยไหม แล้วที่จะไม่ตีครับเราผ่าน turn มา เข้าเดินจั่วครับ ช็อตนี้ครับเรากดไปอีกทีเลยครับดาโกเมเทโออายังก่อนลืมติดจี้ลืมติดจี้ครับลืมติดให้น้องไฟฟ้าไปนะครับและใช้งานไว้ใจศาสตราจารย์ครับจั่ว2ก่อนเกือบลืมครับ โอเคครับ กดไปเลยครับดาโกเมเทโอครับ สุ่มกระจาย damage ไปต่อปัง เรียบร้อยครับไฟเยอร์เอ็กลงไปนอนเป็นปุ๋ยแล้วนะครับยังไม่ทันได้ออกมาทำอะไรเลยและได้ไปก่อน2คะแนนครับ โหจริงๆทะลวงหน้าทะลวงหลังได้ครับ deck นี้ deck ไหนที่ชอบเซตนานๆเนี่ยเจอ deck เนี้ยโดน อะไรครับหนีได้หรือเปล่าหนีได้หรือยัง หนีได้หรือเปล่า หนีได้หรือเปล่าหนีได้หรือเปล่าX Speed ครับหนีได้แล้ว นี่ได้แล้วครับ X Speed แล้วเขาก็จะเอาลิซาดอนของเขาขึ้นมาหรือเปล่า มาแล้วครับลิซาดอนสีทองอลามของเขา แต่เลือดลิซาดอนเขาเหลือแค่50นะครับแล้วกดมาแล้วครับ Crimson Storm เลือดลดไป200ครับไคริวเราตายไปแล้วครับ แต่ว่าเขาก็ได้แค่1แต้มครับเพราะไคริวเราเป็นการ์ดธรรมดาไม่ใช่ EX โอเคเราเจ้า ตัวที่ใช้ Energy น้อยที่สุดของเราขึ้นไปก่อนนะครับเป็น เจ้าตัวของ น้องเม่นไฟฟ้า ติดจี้น้องเม่นไฟฟ้าครับเป็น สามารถกด skill ได้ครับ Thunder Shock ตี30 damage แต่ว่าถ้าเราทอยออกหัวจะได้ติดสถานะชาครับ ใช้ก่อนใช้ซากากิไปก่อนครับบวกอีก10 damage โอเค Thunder Shock มาครับ ป๊าบเรียบร้อยครับแล้วทอย โอเป็นก้อยครับซวยไปหน่อยไม่ได้ติดชาครับ แล้วจังหวะนี้ครับลิซาดอนที่เหลือเลือดแค่10ของเขาจะทำยังไง มาดูกันสิ ลงมาเป็น EV ครับ ลงมาเป็น EV แล้วยังไงต่อครับช็อตนี้ จะยื้อกันไปเรื่อยๆหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคิดคิดคิด ติดจี้ไฟให้กับลิซาดอนครับ เขาสามารถใช้ท่า slash ของเขาได้แล้ว และใช้ซาบีน่าครับดึงมอนเราขึ้นไป ผม คิดว่า เลือกที่จะดึงเป็นเอาปลาขึ้นไปครับ เพราะว่าปลาสามารถรับท่าโจมตี slash 70 damage ของลิซาดอน EX ได้ มันปลาเจียงไม่ตายใน turn นี้ครับผมเลยเลือกปลาขึ้นไป เรียกว่าต่างฝ่ายต่างคิดหนักกันทั้งคู่นะครับ สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีครับ ฝั่งเราไม่มีตัว damage ฝั่งเขาเลือดน้อยหลายตัวครับ แล้วเลือกที่จะสับ up เอาอีวุยขึ้นมา แล้วจบ turn ครับ ผ่านเข้า turn มา turn เรา แล้วจั่วไปสุดท้ายขึ้นมาแล้วครับ ช็อตนี้ครับ เราเซตดาทิเซตไคริวได้อีกตัวหนึ่งครับ แต่เซตหน้าหน่อยเซตขู่อันนี้เป็นการเซตขู่ ใช้ซาบรีน่าครับ ให้เขาบังคับเปลี่ยนตัวของเขาขึ้นมาหนึ่งตัว เขาจะ นั่งเลือกฮิโตะคังเงขึ้นมาอยู่แล้วครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเลือดเหลือแค่10จากนั้นเราติดจี้กับปลาไปเลยครับ แต่เรายังตีไม่ได้ครับ เพราะงั้นผมว่าเราผ่าน turn ไปก่อน ผ่าน turn ครับ เข้า turn ศัตรูแล้วครับ เดี๋ยวซิว่าเขาจะเล่นต่อยังไงเลือกที่จะ Evo EV ครับกลายเป็น booster ติดจี้ไฟให้กับตัวของฮิโตคังเงะครับ ฮิโตคังเงะมีกดท่า Ember มาครับ30 damage แต่ว่าตีเสร็จแล้วต้องทิ้ง Energy ครับ โอเคครับเลือกที่จะเข้า turn มาจั่วครับ Evo ครับ Evo เป็นร่างที่1ครับ โอเคจากนั้นกดท่าไปเลยครับ Second Strike ครับถ้าครั้งแรกจะโดนแค่10 damage แต่ว่า ถ้าโดนครั้งต่อไปจะบวกเพิ่มอีกกลายเป็น70 damage ครับ แต่ที่ตีเข้า30เพราะว่าชนะธาตุครับ ช็อตนี้เขาอันตรายหลายกรณีแล้วครับเรากดดันเขาได้แล้ว เราต้อง KO อีกแค่ตัวเดียวครับเราจะชนะแล้วเขาเลือดน้อยหลายตัวมากเพราะงั้นเรากดดันเขาได้แต่เขาจะค่อนข้างเครียดครับเพราะว่าเรา แต้มนำเขาอยู่1แต้มเขาต้องตีตั้ง2ตัว ทำไงครับช็อตนี้ จะหนีหรือเปล่า จะหนีฮิโตะคังเงะไหม จะทำยังไงครับจะทำยังไง เลือกที่จะหนีฮิโตะคังเงะแล้วเอา booster ขึ้นมาครับ แต่ว่าเขาติดจี้ไม่ได้ครับแล้ว booster เขาต้องใช้ถึง3 energy ในการโจมตีครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเราคุมเกมไว้ได้แล้วครับช็อตนี้ เพราะว่าช็อตนี้เราคุมเกมอยู่แล้ว เราจะเป็นการกดดันเขาแล้วครับช็อตนี้ เขาใช้ potion heal มาครับให้กับลิซาดอนของเขาเป็น30โอเคครับเข้า turn ครับจั่วไม่ได้ครับการ์ดหมดแล้วหมดกองแล้ว แล้วทำการโวเป็นไคริวมาเลยครับ ติดจี้ให้ไคริวครับติดขู่ครับติดขู่ กด Second Strike ไปเลยครับโดนทีแรกครับเขาแพ้ธาตุครับโดน30 damage โอเค ช็อตนี้ต่างฝ่ายต่างไม่มีการ์ดใน deck ให้จั่วแล้วนะครับเรียกว่ายืดเยื้อกันมาก เขาจะทำยังไงครับช็อตนี้ ช็อตนี้ เขาอันตรายทุกกรณีแล้วครับ ถ้าหนีตัวหลังก็เลือดน้อยครับแต่ถ้ายืนรับไปเรื่อยถ้าอีกครั้งนึงเราก็จะตีแรงมากครับ ครั้งต่อไป70เราได้โบนัสอีก20ที่เขาแพ้ธาตุเราจะ KO เกมนี้เลยครับเกมนี้ผมว่าน่าจะรู้ผลกันแล้วครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรแปลกแปลกๆนะ <laughs> โอเคติด Energy กับ Booster มาครับ แล้วผ่าน turn มาช็อตนี้น่าจะ GG แล้วครับ ติดจี้ไคริวครับติดขู่ไปกดไปเลยครับ Second Strike รวมเป็น70แพ้ธาตุเป็น90 damage เรียบร้อยครับ KO เป็นตัวที่3ครับแล้ว GG ไป มาต่อกันเลยกับตาที่2ครับ และตานี้ผมจะเริ่มก่อนนะครับตานี้มา จั่วมาครับ ลงตัวแรกเป็นเม่นสายฟ้าครับ มาดูกันซิว่าอีกฝั่งเขาจะทำยังไง การ์ดในมือตานี้ค่อนข้างโอเคครับขาดแค่ตัวของมินิริวเท่านั้นครับ แล้วเหมือน ว่าเราจะมองไม่เห็น Energy ศัตรูหรือเปล่าเราเดา deck เขาไม่ออกครับตอนนี้ และเห็นเป็นพลังจิตครับตอนนี้ แต่ว่าเปิดมาเป็น Fire EX ครับ แล้วเปิดข้างหลังมาเป็นฮิโตคาเงะนะฮะเหมือนจะผสมพลังจิตอาจจะมีมิวทูมาด้วยหรือเปล่าก็ต้องคอยดูครับ จั่วเป็น rest card ฮะ ใช้เป็นงานวิจัยศาสตราจารย์ครับจั่วการ์ด2ใบ จั่วเป็นมินิริวกับฟิเซอร์ครับ combo เราติดแล้วฮะ ลงเป็นมินิริวครับ จากนั้นผ่าน turn อีกฝั่งใช้เป็นงานวิจัยศาสตราจารย์ครับจั่วการ์ด2ใบ ใช้เป็นโปเกมอนครับจั่ว ดึงโปเกมอนพื้นฐานขึ้นมือ แล้วลงมาเป็นคู่แม่ลูกครับ ติดจี้พลังจิตให้คู่แม่ลูกครับ โอเค จั่วมาเป็นโปเกมอนครับ จากนั้นครับเรา ใช้ใบแดงครับรีมือเขาไปก่อน เผื่อใบบนมือเขามีตัวของลิซาโดกับลิซาดอน เปลี่ยนร่างครับ จากนั้นใช้เป็นโปเกมอนครับเอาการ์ดโปเกมอนพื้นฐานขึ้นมือ ได้มาเป็นปลาครับ ติดจี้น้ำให้กับตัวของ ขานเราครับ ลงปลาไปครับจากนั้นครับทำการผ่าน turn ครับทำอะไรไม่ได้แล้ว อีกฝั่งจั่วมาครับ เอาล่ะทำไงดีแล้วลงมาเป็นตัวของเคลซี่ครับลงมาติดจี้พลังจิตให้ไฟเยอร์ครับเราจั่วเป็นฟรีเซอร์ ไปติดจี้น้ำไปต่อครับเราเปลี่ยนร่างเป็นไคริวครับ ผมทำการจบ turn ไปเลยครับกักของไว้ก่อนกักของ อีกฝั่งจั่วมาครับ แล้วเปลี่ยนร่างครับจากคีโตคังเอเป็นลิซาโดแล้วติดจี้พลังจิตให้กับไฟเยอร์เอครับ แต่ทำการหนีครับแล้วเอาเป็นตัวของ คู่แม่ลูกเอาขึ้นมาครับ ทอยเหรียญครับจะได้เพิ่ม30จะได้ทำ30 damage ทุกครั้งที่ออกหัวครับ แต่ออกหัวครั้งเดียวก็30 damage ครับ ดิซี่พันครับ30 damage จั่วมาเป็นไคริวอีกตัวครับ ติดจี้ไฟฟ้าให้ไคริวครับ เรารอเซตรอไปแล้วครับ เอาละเอาละ โอเคสตูจั่วมาครับ ผมว่าเขาห้ามเล่นยากนะครับว่า Energy ไฟเขาเนี่ยไม่ขึ้นไม่ถึงตัวของ Standby เลย เขาขึ้นมาแต่จี้จิตนะครับเนี่ยอย่าง turn หน้าก็เป็น Energy จิตผมว่าเขาเล่นยากอยู่เพราะไฟเขาไม่ขึ้น เพราะว่าค่อนข้างจะ เป็นผมก็เล่นยากอยู่ครับถ้าเจออย่างนั้น จะทำยังไงเขาจะทำยังไง เรียกว่ามือของผมนี่ค่อนข้างจะพอบุกมากๆครับตอนนี้ เพราะถึงใครดิวเราล้มไปเรายังมีตัวสำรองอย่างตัวของฟีเซอร์เอ็กอยู่แล้วเป็นซาบีน่าครับเอาขึ้นมาผมเลือกที่จะดึงป่าขึ้นไปครับ ตอนนี้เราจะไม่ได้เสีย energy เยอะ โจมตีมาครับดิซี่พันออกหัวไป1ทีครับออกหัวไปถึง2ทีด้วยกัน60 damage ครับ เขา turn มาครับจั่วครับเอาจั่วเทพครับจั่ว X Speed ขึ้นมาอย่างนี้รอไคริวไปเล่นได้เลยครับ ติดจี้ให้ไคริวครับ จากนั้นใช้ X Speed ครับลดค่าหนีของทุกตัวหนึ่งครับ จากนั้นใช้ลดหนีครับ เราไคริวขึ้นไป จากนั้นกดไปเลยครับดาโกเมเทโอเอ้ยแต่ลืมครับลืมใช้นี่ก่อนอย่าลืมใช้นะครับซากากิถ้าจะบุกแล้วใช้ได้ใช้เลยครับ กดไปเลยครับดาโกเมเทโอครับ สุ่มกระจาย damage 50ครับ และเรียบร้อยครับ ตัวของคู่แม่ลูกเขาลงไปในทีเดียวเลยครับ มาดูซิว่าเขาจะเอาตัวอะไรขึ้นมาฮะ จะเอาตัวอะไรขึ้นมาครับเลือกเอาเป็นตัวของเคซี่ขึ้นมาฮะ โอเคเอาเคซี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับยังคงเป็น Energy จิตอยู่ฮะยังคงไม่เป็น Energy 5T อย่างนี้เขาจะเล่นยากมากครับ แล้วลงมาเป็น Fire EX อีกตัวฮะ กด teleport มาครับ กด teleport ความสามารถ teleport เป็นการสลับตัวฟรีฮะ ก็ขึ้นมาเป็น Fire EX ที่เลือดเต็มฮะ ผมทำการใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ครับจั่วการ์ด2ใบ ชึบชึบชึบ โอเคครับเอาแต่เขายอมแพ้ไปแล้วกลายเป็น GG เกมที่2ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part battle ของ deck ไคริวนะครับเรียกได้ว่ากระจาย damage โหดสุดๆไปเลยนะครับสำหรับ deck นี้ เรียกได้ว่าเป็น deck ที่สามารถตบกับ deck meta ได้หลายๆ deck เลยนะครับและเป็น deck ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมี damage ที่รุนแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็น deck ที่ผมให้ A A A tier นะครับหรือว่าไม่ก็ S tier เลยอยู่ที่ A บวกนะครับ deck นี้ ข้อเสียของ deck นี้ก็คือมันเซตช้าไปหน่อยนะครับก็คือมันใช้ 4G แถมต้องเป็นแบบ ธาตุแตกต่างกันอีกนะครับแล้วก็ต้องเป็นโปเกมอนที่พัฒนาร่างนะครับซึ่งก็จะเร่งเกมได้ค่อนข้างช้านะครับ และข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราอ่านออกง่ายครับถ้าเขาเห็นตัวของดราทินี่เราลงมาเนี่ยเขาก็รู้แล้วครับว่า deck อะไรเขาอาจจะแบบใช้ซาบีน่าดึงขึ้นมาเคลียร์ก่อนก็ได้ก่อนที่จะขึ้นเป็นไคริวนะครับซึ่งมันก็ข้อเสียของ deck นี้คือช้าครับนั่นแหละคือข้อเสียของ deck นี้ครับส่วนข้อดีก็นั่นแหละครับกระจาย damage ล้วงได้ทั้งหน้าและหลังแถมยังมี damage ที่รุนแรงอีกครับสามารถ KO EX ได้ในบางครั้งด้วย ก็ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำ deck ในวันนี้ครับถ้าชอบถ้าใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับถ้ามีพูดติดขัดเล่นติดขัดตรงไหนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ